ก็ต้องขอสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ คุณก็อยู่ในการ BoatKunG CH นะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมจะมาสอนการโหลด Mod Minecraft SuperHero เลย โอ้โห ก็ Mod SuperHero นี้ใครไม่รู้จักนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ที่ cast ที่ผม cast ไปครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ก็ channel นี้นะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ ก็เพิ่งเปิดมาได้แป๊บเดียวครับ ไม่แป๊บหรอกก็ ประมาณ 2 สัปดาห์ได้แล้วครับ ก็ 15 ไลค์ก็ถือว่าเยี่ยมอยู่นะครับ ก็ ขั้นแรกนะครับ ก็ไปโหลดตัวนี้มาเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์โหลดแล้วก็เครดิตพี่เขาไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เครดิตพี่เขาคือ ชื่ออะไรไม่รู้สตูดิโอนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เครดิตพี่เขาไว้ใต้ description ด้วยนะครับ ก็ ไปเราโหลดตัวนี้มามันจะได้แฟ้มอย่างนี้มาใช่ไหมครับ พอเราได้มาแล้ว เราเข้ากด ปุ่ม start control เอ้ยปุ่ม start แล้วก็ R ครับ แล้วก็เขียนว่า percent app data percent app data แล้วก็ enter ไปครับ แล้วเราก็ลากเจ้าไฟล์ตัวเนี้ยลงมาปึ๊บนี่พอลากลงมามันจะได้ตัวนี้มาใช่ไหมครับ เอาเชีย แล้วคุณก็กดแตกไฟล์มันออกมา เนี่ย อะไรเนี่ย extract here ครับ ก็กดไปปุ๊บ มันก็จะมี .minecraft ตัวนี้มาใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ เข้ามาครับตัวนี้นะครับ ผมย้ำ อันนี้คือ ID เถื่อนนะครับ ใครใช้ ID เถื่อนก็เข้าตัวนี้ ใครใช้ ID แท้เข้าตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็วิธีเข้าเกมก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแป๊บ ครับที่ฟอนต์ ปั๊บ ปุ๊บ คลิกที่ไฟล์อะไรตรงไหมครับที่ผมบอกจากนั้นก็ลองมั่วๆดูครับ จะเอาตัวเกมไปทำอะไรก็ฝากให้เครดิตด้วยนะครับ ครับผมให้อยู่แล้วครับ โอเค ก็ เข้าเล่นกันได้ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ